อันนี้จะเป็น Swift ของน้องมิวนะครับ เขาทนใช้ Swift คันนี้ แบบแอร์ไม่เย็น มานานมาก แล้ววันนี้เขาก็มีโอกาส ทิ้งมาให้ผม ตรวจสอบเช็คนะครับ ก็ อันดับแรก จับใส่เครื่อง flush ก่อนเลย แล้วก็ Recovery น้ำยาออกมาดูก่อนนะครับ ว่ามีมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวทำการฟลัชชิ่งกันนะครับ แต่หลักแล้วคันนี้มันเกิดจากการรั่วซึมของ expansion valve นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาน้ำยาออกแล้วก็ถอด expansion valve มาดูเปลี่ยน O-ring ก่อนนะครับ ถ้า O-ring เปลี่ยนแล้วหาย ก็ถือว่าเป็นงานเบานะครับ ไม่ใช่งานหนัก แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หาย นี่งานหนักเลย แต่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น น้ำยาแอร์ ที่อยู่ในระบบเนี่ย มันเยอะมาก เยอะแบบเวอร์เวอร์ ไม่รู้ว่าเยอะเพราะอะไร เยอะเพราะไปเติมเพิ่มมา แล้วมันก็ยังไม่เย็นอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องระบบนี้ก็ต้องแทบต้องรื้อกันใหม่เลยอะว่ามันเกิดจากอะไร ไปเติมเพิ่มมาก็ไม่เย็น นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เจออีกคันแล้ว ที่น้ำมันคอมสภาพนี้ รถที่คอมแอร์เป็นคอมโรตารี่ส่วนใหญ่อย่างนี้หมดเลย เคสนี้เป็น SUZUKI SWIFT นะครับ เป็นน้องผมเองรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เอ่อ คันนี้เนี่ย แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่กำลังสงสัยอยู่เนี่ย คือน้ำมันคอมมันรั่ว รั่วมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ แต่น้ำยาแอร์มีนะ น้ำยาแอร์มี แต่น้ำมันคอมไม่มี แล้วก็ ที่น่ากังวลก็คือว่าหวังว่า คอมเพรสเซอร์ ลูกนี้ จะไม่เสียนะครับ จะไม่พังนะครับ เพราะว่าคอมไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยลอง flushing นะครับ flushing ให้น้องดูก่อนนะครับ ว่ามันจะแก้อาการได้ไหม เพราะว่าเปลี่ยน O-ring ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเติมมันคอมเข้าไปใหม่ แล้วก็เอา เอ่อน้ำยาแอร์ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ให้เต็มระบบแล้วดูอีกทีว่า จะแก้ปัญหาได้ไหมนะครับ หวังว่ากำลังอัดจะกลับมานะครับ เพราะว่าเดิมทีน้ำมันคอมมันไม่มี นะครับ ไม่มีแต่แรงดันมีนะ น้ำมันคอมไม่มีแต่แรงดัน แอร์มีน้ำยาแอร์มีแต่ไม่เย็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองเติมน้ำมันคอมเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้าอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้คอมเราเสียหายได้ Suzuki เป็นคอมโรตารี่นะครับ ความสึกหรอจะสูงมากนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันคอม โอเค ฝากไว้นะครับเพื่อนๆ สภาพน้ำมันคอม ไอ้ยา คอมจะรอดไหมเนี่ย น้ำยาไหม้ขนาดเนี้ย น้ำมันคอม Swift ต่ำๆควรมี เก้าสิบ กรัม หรือ เก้าสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยว เราจะทำการฟลัชชิ่งให้ สักสองรอบนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะดีขึ้นไหมนะครับ จะฟื้นฟูได้ไหม หลังจากฟลัชชิ่งรอบแรกเสร็จนะครับ ก็ได้มันมาเพียง ห้าสิบ กรัม ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยมาก ก็ เดี๋ยวมาฟลัชชิ่งอีกรอบดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้เอาน้ำมันเก่ามาให้หมดนะครับ เผื่อได้อีกสักนิดนึงก็ยังดี แถมแถมนะครับเลยรถพวกกัน รถลูกค้าก็แถมนะครับ ลูกค้าถ้ามีเวลาให้เราแถมให้อยู่แล้วนะ อันนี้รถน้องมาจอดให้ไม่รีบก็เลย แถมไปอีกหน่อย แถมไปอีก เอา อีกรอบหนึ่ง สิบนาทีพอ แล้วเดี๋ยวค่อย อัดทำระบบใหม่ ลองดูว่ากลับมาไหม คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าโดยทั่วไปอ่ะ เครื่องอ่ะ มันมีมูลค่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตีว่าเกือบเกือบแสนละกัน ทีนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ารถที่มีระบบที่มีปัญหาหรือว่า ก้ำกึ่งว่าจะไม่สมบูรณ์เนี่ย เขาจะไม่ค่อยเอาเข้าเครื่องกัน เพราะว่า น้ำมันที่ดำเนี่ย มันจะทำให้ไดเออร์ของเครื่อง สกปรกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ มันต้องเปลี่ยนไส้ service บ่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ลูกค้าเราเรา ทำให้เพื่อเราต้องการรู้ว่าที่จริงวันนี้น้ำมันอยู่เท่าไหร่ จะได้รู้วิเคราะห์ปัญหาได้ว่าคอมมันเสื่อมไหมมันเสียไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะมันเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆครับ อ่า ขออนุญาตส่งงานนะครับ คันนี้ SUZUKI SWIFT นะครับ อาการมาครั้งแรกคือแอร์ไม่เย็นเลยนะครับ แล้วก็ แอร์ไม่เย็น น้ำมันคอมขาดนะครับ แล้วก็น้ำมันคอมเสื่อมสภาพด้วยนะครับ หลังจากที่เราฟลัชชิ่งไปแล้วนะครับ ดูสภาพน้ำมันคอมนะครับ นี่ครับ น้ำมันคอมเสื่อมสภาพ ได้มาแค่ห้าสิบ มิลลิลิตร เองนะครับ นี่ของใหม่นะครับ ของใหม่จะสีนี้นะ แต่ของใหม่เติมไปแล้วนะครับ จะลดยุบลงหมดเลยเท่านี้ นี่ของเก่าได้เท่านี้เองนะครับ ก็ เป็นอีกบริการหนึ่งนะครับที่ เรามีให้บริการนะครับ ยังไม่ต้องรื้อรถนะครับ ยังไม่ต้องรื้อ คอมเพรสเซอร์ไม่ต้องรื้อนู่นรื้อนี่ไม่ต้องรื้อ ฟลัชชิ่งก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้เราตรวจพบเรื่องเอ่อ O-ring ตรงเอ่อ ignition valve รั่ว เราจัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิทำได้ แดดเปรี้ยงๆนะครับ เจ็ดจุดสาม นะครับ ถือว่าถือว่าดีเลย ถือว่าเราสามารถฟื้นฟูสภาพคอมเพรสเซอร์กลับมาได้ขนาดนี้ ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าดีมาก ยังลงต่อนะครับ ยังลงต่อ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ชาวลพบุรีคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาแบบนี้ อยากลอง flushing ดูก่อน มาฟื้นฟูระบบดูก่อนนะครับ บางครั้งนะ แค่เปลี่ยน O-ring สองตัว เปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์ เปลี่ยนน้ำยาแอร์ใหม่ แอร์กลับมาเย็นเหมือนเดิมเลย ก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่ตู้นุ่งตู้รั่ว อย่าพึ่งครับ ใจเย็น ใจเย็น ถ้าตู้ไม่รั่ว มันก็อาจจะ save เงินได้เยอะ อย่างเงี้ยเคสเนี้ย คอมเพรสเซอร์ไม่เสียนะครับ ครั้งแรกที่มาถึงผม ผมก็คิดว่ามันน่าจะเสีย น่าจะไม่มีกำลังอัดแล้วนะครับ เปลี่ยน O-ring ตัวเดียวจบเลย ไอ O-ring สองตัว เปลี่ยนน้ำมันคอมใหม่นะครับ ใส่ถูกเบอร์น้ำมันคอมถูกเบอร์ แล้วก็ปริมาณถูกต้องนะครับ น้ำยาแอร์ใหม่ ใส่ปริมาณถูกต้องนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ผ่านการ ตวงวัดนะครับ ผ่านเครื่องชั่งนะครับ ประมาณนี้ก็ ท่านใดอยากจะเข้าบริการฟลัชชิ่งนะครับ เข้าบริการได้เลยครับ ที่ร้านมีบริการรับฟลัชชิ่งระบบแอร์รถยนต์นะครับ แล้วก็มีล้างตู้ด้วยนะแบบ steamer นะครับ แต่ว่าล้างตู้ใช้เวลานานหน่อย ก็ประมาณนี้ครับฝากด้วยครับ ชาวลพบุรีขอบคุณครับ สวัสดีครับ จบงาน เจ็ด องศา